แม่ทุกคน นี่ ผมเล่นชนะ ด้วยมา ตอนแรกผมจะโดดไปตรง เห็นตรงนั้นนะทุกคน ผมจะ ตรงเนี้ย เออ ผมจะไปตรงนั้นใช่ไหม ใช่ นี่ผมลืมกดอัดตอนทำนะ ผมก็เลยแบบ โหลดดูในนี้เลยนะ อาจจะไม่มีกระเป๋าอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมเก็บสามนะทุกคน เก็บสาม เก็บสามแบบไม่สนลูกใคร แต่ตอนที่ผมแบบ เนี่ย ตอนเนี้ยไม่ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย นะทุกคน แต่ตอนนี้อยู่ดีๆวิ่งมาไงไม่รู้ทุกคนดูนะ วิ่งมาไงไม่รู้ งงเลยโอ้ยมันผมอะ ยิงไม่โดนอีกนัดหนึ่ง แต่ทุกคนผมงงมาก แม่งเลือดอะไร โอ้โหผมแบบ ตอนนี้ผมเอาจริงไง ก็จะตัดไปตอนเจอคนอีกตัวหนึ่งนะนี่ตอนนี้ผมพลาดมาก ผมแตก นี่เดี๋ยวนี้มีเกิดใหม่ได้ ไปตัดตอนที่ผมล้างแค้นนะทุกคน เข้ามาล้างแค้นแล้วทุกคน
Double kill.
เพราะว่ามีซองอยู่ในนี้ที่จริง ไม่มีส้นตีนอะไรเลย ไม่ใช่เอเคปืนกูเนี่ย แล้วผมก็เจอตัวนั้นนะครับทุกคน ตัวที่ผมยิงไปที่ใช้เวกเตอร์ยิงนั่นแหละ ตัวนั้นแหละผมเจอ ทุกคนมองนะ ไม่เจอมันอีกแล้วแต่ผมก็เจอเหลืออะไรด้วย แม่งแพ้ผมแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันได้ top ที่แปดสิบของประเทศนะ นี่เจ็บอะ โดนเม็ดเดียวมันแตกนะ โดนไปสองเม็ด โอ้ยสี่เม็ด
Triple kill.
เป็นสี่นัด นั่งงานได้ไงสี่นัด ผมก็ปั๊มยาตัดไปตอนเจอคนอีกตัวเลยนะทุกคน จังหวะนี้ผมวิ่งมานะทุกคน ผมวิ่งมา เห็นรูนี้ปุ๊บ ดูนะทุกคน โดนยิง อ๋อ แตก ผมวิ่งเข้าบ้านเลยทีเนี้ย นี่มันก็ปั๊มยาใช่ไหมทุกคน แล้วทุกคนได้ยินเสียงไหม อืมน่าจะมีคนอยู่ในบ้านแล้วก็มีคนโดนกับระเบิดไป ผมก็เลยใช้ skill ถักยะวิ่งขึ้นไปแล้วทุกคน วิ่งขึ้นมาเจอแม่สาวสวย แม่สาวแม่สาวสวยไม่สวยเดี๋ยวทุกคนจำไอ้ตัวนี้ไว้นะ มันเกิดมาไงไม่รู้ คุณจำตัวนี้ไว้นะ เดี๋ยวทุกคนจะได้ยินเสียงเท้านะทุกคน ฟังไว้ ยินไหมได้ยินไหม นั่นแหละแม่สาวคนนั้นแหละทุกคน แล้วผมก็สงสัยนึกว่ามีคน ผมก็เลยเอากั้นไว้ ผมก็ ลง ผมก็สงสัยว่ามีคนเหรอผมก็เลยเอาฟาร์มาเล็งไปหลังคา ผมไม่เห็นใครพอมันยกขึ้นมาผม ผมก็ เล็งขึ้นไปทีเดียว มันไอ้บอลเลยหายไปกับตา ทุกคนสังเกต ผมไม่เห็นได้ไงก่อน จุดต่อไปที่ผมจะไปก็เป็นตรงนี้นะ จากตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ผมไป ตรงนี้ ไปตรงนี้ก่อน ที่บ้านหลังเนี้ย เออ เก็บเหรียญกันนะทุกคน ไม่มีเหรียญอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวผมก็วิ่งมาจุดตรงนี้ผมก็งงรถอะไรวะ เก็บไปก่อน เออพอผมมาใช่ไหมผมก็วิ่งกลับ ไปที่จุดตรงนี้ ตรงนั้นแหละ ผมโดน โคตรเดือดอะตอนนั้น ผมไม่ได้ทำอะไรนะผม ผมอยากยิงอย่างเดียว ทุกคนจำไว้นี่ไว้นะ ตรงที่ผมมาร์คตรงนี้ มันจะมีจุดหนึ่ง ที่มีคนนะทุกคน นี่ มันจะมีคนยิงผมก็สงสัยว่ามันมาจากตรงไหนวะเสียงมาจากตรงไหนผมก็วิ่งมาตรงนี้ ผมก็วิ่งเอ้ยมันมาตรงเนี้ยไม่เห็นระเบิดเลย ระเบิดมาจากตรงนี้นี่ เนี่ย ผมรู้แล้วตรงไหน วิ่งมาปุ๊บ ไม่รู้ได้ไงไม่รู้ว่าผมเนี่ย ไม่รู้ได้ไงวะ ผมงง เนี่ยมันฆ่าผมจนว่า แต่ผมก็ฆ่าตัวที่มันรัดผมได้ แต่มันก็ทำหน้าบึ้งใส่ผมผมงงนะเนี่ย ตัดเป็นตัว ตัวเนี้ยตัวตัวเนี่ยไอตัวที่สามเนี่ยไม่ อยู่ผม ทุกคนดูนะ ดูไปตอนไปดูตอนที่ผมเจอมันเลยแล้วกัน นี่มา ทุกคนนี่ เนี่ยทุกคนอยู่ในวอลสีฟ้าแดงไหมนั่นแหละ มันนั่นเอง ผมก็งงใครวะได้ตรงนั้นอ่ะ พอแบบผมเห็นไม่วิ่งออกมาใช่เลย นี่ผมก็ชนะไปนะทุกคน บาย